เปิด6แม่ค้าพ่อค้าไลฟ์แต่ละครั้งคนดูเป็นแสนลีลาสนุกเพลิดเพลิน
มองตาฉันทำไม
รู้ตัวอีกทีก็กดสั่งแล้วเรียบร้อย แถมยังชอบช่วยเหลือคนขึ้นแทนเศรษฐีใจบุญค่ะ คนที่ 6 พิมรี่พาย แม่ค้าสุดแซ่บฉายานักไลฟ์มือทอง ที่หยิบจับอะไรก็ขายได้หมด จากอดีตแม่ค้าเปิดแผงธรรมดากลายเป็นเศรษฐีนีที่ขายตั้งแต่กางเกงในยันบัตรดูบอลทีมระดับโลก ลงทุนเอาน้ำมันราดหน้าเพื่อขายแป้งก็ทำมาแล้ว สร้างยอดขายถล่มทลายแบบนับไม่ถ้วน ฝีปากแม่ค้าที่ไม่เน้นพูดจาเพราะมีแต่ความจริงใจ
ลงทุนสุดแล้วถ้ามึงไม่เห็นว่าแป้งมันดีมึงจะซื้อไหมล่ะ
นอกจากจะมีลูกค้าเยอะแล้ว ก็ยังมี FC ที่ชื่นชอบบุคลิกของเธอด้วย แถมยังใจบุญชอบช่วยเหลือคน ยิ่งทำให้พิมรี่พายเป็นแม่ค้าที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะ คนที่ 5 วิน วิลเลียม พ่อค้ามาดนักธุรกิจชาวลาวที่นาทีนี้มาแรงแซงทุกคนหลังจากที่รู้จักจากการแชร์ภาพคู่แม่นายเบลล่า และคลิปแจกเงินแสนให้พนักงานจนทำให้ชื่อของวิวถูกค้นหามากขึ้น โดยเขาก็เป็นพ่อค้าสายเปย์ชอบจัดโปรลดแรงให้ลูกค้าบ่อยครั้ง เจอคนหาเช้ากินค่ำวิวก็จะเพิ่มเงินให้ทันที แบบนี้จะไม่ให้คนอยากเข้ามาอุดหนุนได้ยังไง แถมเขายังมีไลฟ์สไตล์หรูหราหล่อรวยเก่งจริงๆ มีผู้ติดตาม 10 ล้านเลยทีเดียวค่ะ คนที่ 4 เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่นับวันออร่าแม่ค้ายิ่งเจิดจ้าทำยอดขายสูงบน TikTok และก็ยังชอบช่วยเหลือคน อย่างพี่บูนและคู่ผู้กันแมงปอ เจนนี่ก็ไม่หวังผลตอบแทน
ก็เหมือนฝันที่กลายเป็นจริงแล้วโชคดีเหลือเกินที่เราได้เจอกัน
เธอเริ่มจากศูนย์ก่อนจะมีทุกอย่างเป็นของตัวเอง ซึ่งเจนนี่ก็มี2พลังใจในการทำงานก็คือสามีอย่างยิวที่คอยอยู่เคียงข้างเจนนี่เสมอ ส่วนอีกคนก็คือเต้ายูจินลูกสาวแก้มกลมที่ช่างพูดและฉลาดมาก 3 คนพ่อแม่ลูกเวลาอยู่ด้วยกันก็ม่วนจอย จน FC ไม่อยากจะกดปิดไลฟ์เลยทีเดียว คนที่ 3 ดิวธีรภัทรพ่อค้าที่โดน FC แซวตลอดว่าคลิปบริจาคช่วยเหลือคนที่กำลังลำบากเยอะกว่าคลิปขายของแบบไม่เกินจริงชาวเราจะเห็นพ่อค้าแซ่บคนนี้ใจบุญชอบบริจาคเงินช่วยซื้อของพ่อค้าแม่ค้าตัวเล็กๆอยู่บ่อยครั้ง แต่พอเปิดโหมดพ่อค้าไลฟ์สดทีนึง ก็แทบแพ็คของส่งคนซื้อไม่ทัน แถมยังเป็นหนึ่งในคนแรกๆที่สนับสนุนความรักของผู้กันแมงปอ ให้ทั้งสองได้กลับมารักกัน มาทรงนี้ก็เอาตำแหน่งพ่อค้านักบุญไปเลยค่ะ คนที่ 2 อูนไดมอนด์เกนแม่ค้าสาวกดิสนีย์ตัวจริง เป็น CEO คนเก่งที่หลายคนยกให้เป็นแบบอย่าง เพราะสามารถสร้างแบรนด์สุขภาพของตัวเองจนทำยอดขายหลักร้อยล้านได้ภายในไม่กี่ปี แถมยังชื่นชมในความจริงใจของอูนที่มีต่อลูกค้าลงทุนบินไปหาวัตถุดิบถึงต่างประเทศ คัดฟาร์มเองจนได้ของดีมีคุณภาพ และอูนก็ยังเป็น creator ที่ชอบทำคลิปเมาส์มอย feel เพื่อนสาวจนเป็นกระแสอยู่หลายครั้ง
อูนไม่มีเพื่อนนี่เป็นคำค้นหาใน TikTok ที่โผล่ขึ้นมาเยอะมาก มันไม่หายไป
ความสวยน่ารักของอูนก็ยังตรึงใจ ชอบทั้งผลิตภัณฑ์ชอบทั้งแม่ค้าเลยค่ะ คนที่ 1 ซ้อก๊าดอีกหนึ่ง CEO คนสวยที่พ่วงตำแหน่งครีเอเตอร์สายฮาชอบทำคลิปแจกความสดใสทำเอาคนดูม่วนจอยตาม กว่าจะมาถึงวันนี้ได้การ์ดก็เริ่มจากการเป็นแม่ค้าตัวเล็กๆ เหมือนใครหลายคน เข้าใจหัวอกคนค้าขายดี เคยพาลุงกรพ่อค้าไม้กวาด มาไลฟ์สดขายของก่อนจะเซอร์ไพรส์ยกรายได้วันนั้นให้ลุงทั้งหมด แถมชีวิตรักกับซุงก็เลิศ โมเมนต์ซุงนับ1ถึง3กรีดอายไลเนอร์เป๊กก็ทำเอาฮากระจายทั้งไลฟ์เลยค่ะ
ละ 一二三四。
คู่นี้เขาสนิทกันแบบเป็นทั้งเพื่อนทั้งคนรักเลยทีเดียวค่ะ